สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเตรียม สูบน้ำให้แปลงหญ้าในครับ กำลังเดิน สายยาง สายส่งน้ำครับ หญ้าใน แห้งและ วิธีการต่อสายครับโดยไม่ต้อง ใช้ข้อต่อครับ เดี๋ยวง่ายๆนะเดี๋ยวผมทำให้ดูฮะ ไม่ต้องใช้ข้อต่อเลยครับ ระยะส่งไกล200 กว่าเมตรครับ นี่แหละครับแปลงของเรา ดินมันแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยใส่แปลงนี้แหละครับ ระยะส่งไกล270ถึง280กว่าเมตรนี่แหละ เอาวิธีการต่อสายครับ ต่อสายง่ายๆสไตล์ Dream service ครับ ให้เราเอา สายที่เรา จะต่อเนี่ย ประมาณ สักเผื่อไว้นะเผื่อไว้สักเมตรกว่าก็ได้ครับ นะ แล้วนำสายที่ส่งมาจากตัวปั๊มนะครับ ทำการบีบครับ พับให้เป็นแบบนี้ พับหลังจากนั้นสอดไปครับ สอดเข้าสายตัวนี้ สอดไปยิ่งสอดเข้าไปได้ลึกเท่าไหร่ยิ่งดีครับ สอดได้ลึกเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่า มันจะได้แน่นครับมันจะได้แน่น สอดไปเลยลึกๆไปเลย เวลาเราสูบน้ำมาครับ เวลา เราสูบน้ำมาเนี่ย น้ำมันก็จะทำให้สายยางมันตึง ไม่มีหลุดครับ ผมสอดเข้ามาเยอะแล้ว ทีนี้ก็จัดตำแหน่งสายให้ดี ประมาณนี้ครับตำแหน่งสาย ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเครื่อง เตรียมสายตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงข้อต่อของมันครับ ข้อต่อก็ถือว่ายาวนะ ไม่ใช่ สั้นๆนะเนี่ย วิธีการใส่ข้อต่อ ใส่เข้าไป เป็นท่อ2 นิ้วครับ หลังจากนั้นเราก็สวมเข้าไป กับสายส่ง ชึบ สวมให้มันลึกได้เท่าที่มันจะลึกได้นะเพื่อนนะ เอาเท่าที่มันได้ครับ หลังจากนั้น ใช้สายยางรัด ต้องรัดให้มันแน่นครับ ไม่รัดไม่ได้นะ สายตัวนี้สำคัญ ห้ามหลุด หลุดได้ไหมหลุดได้แต่มันเสียเวลาละ ใช้ยางในรถยางในมอไซค์เก่า ตัดเป็นเส้นครับเอามารัด แน่น ไม่มีหลุด เอาชั้นเดียวก็พอ ไม่มีหลุดครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมเครื่อง เตรียม ปั๊มครับอัดจระบงจระบีปั๊มด้วยครับ สิ่งสำคัญเลยก่อนที่เราจะใช้ เครื่องเนี่ย ให้เราทำการตรวจเช็ค ตัวหม้อน้ำตรวจเช็คน้ำมัน ตรวจเช็คสายพานพัดลมครับทุกอย่างต้องดี เนี่ยตรวจเช็คน้ำมันเครื่องด้วย ที่สำคัญเลยอันนี้สำคัญมากครับ น้ำมันเครื่องมีอยู่ในระดับอยู่นะนี่ ถ้าหากเนี่ยเราเอามือเช็ดออกก็ได้เนี่ยหรือหาผ้ามาเช็ดแล้วเสียบเข้าไปใหม่ครับชึบ แล้วก็เช็คดูถ้าหากมันต่ำกว่าระดับนะ ให้เรา เติมนะครับให้เราเติม ให้พอดีนะ แต่อันเนี้ยมันอยู่ในระดับอยู่ครับก็ปล่อยผ่านไป อัดจระบีครับจระบีก็มีอยู่2จุดนะ จุดแรกจุดที่2ครับ เดี๋ยวผมเช็คสายพานพวกนี้ก่อน สายพานพัดลมดีนะครับสายพานพัดลม อยู่ตรงนี้ สภาพยังดีอยู่ครับ แต่เริ่มยานแล้ว แล้วก็ไอ้สายพานตัวนี้ขับปั๊มเนี่ยก็ยังดีอยู่ครับ เดี๋ยวเราอัดจระบีก่อน ตัวนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ เราต้อง หมั่นตรวจเช็คครับ ใช้มือดันเลยครับ เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้เอาให้จระบีมันโผล่ออกมานิดหน่อยก็พอนะ บางคนเนี่ยมีแต่ใช้ครับ จระบีก็ไม่อัด ทำให้เวลาเรา ใช้งานมันมีปัญหา เดี๋ยวมันพังกลางคันได้ครับ
สูบน้ำมาเรียบร้อยครับไปสาย270กว่าเมตรครับผม เรียบร้อยครับสำหรับงานเช้านี้ก็รอให้น้ำมันเต็มครับทีเนี้ย ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยแหละนะครับ